นี่คือเราพวกเราชาวเขาพระงาม ขอจดจำร่วมใจช่วยกันอาสา
เรียนท่านนายอำเภอท่านท้องถิ่นอำเภอแล้วก็
โดยนายก และทีมงานพร้อมนำพาตั้งใจ
พี่น้อง ท้องถิ่น ทั้งห้าแห่งท้องถิ่นไทย
อาสา สร้างสิ่งดี
นะครับซึ่งถือว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญในเรื่องการกระจายอำนาจ
เสียสละ ใจกายไม่มีไว้วัน
ให้กับ นะครับและก็เป็นการ
จับมือกัน
น้อมรำลึกถึง
ก้าวเดินอย่างมีศักดิ์ศรี
พระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่
ด้วยวิสัยทัศน์ ซื่อสัตย์สามัคคีพร้อมทำสิ่ง
ให้ท้องถิ่นนั้นได้พึ่งตนเองในการจัดกิจ
เพื่อแผ่นดิน
นะครับของตัวเองนะครับก็เช่นเดียวกัน นะครับ ทางเทศบาลตำบลหนอง นะครับได้รับเกียรติ ยิ่งนะครับที่ให้ เป็นเจ้า ในการประกอบพิธีตรงนี้ครับ
เรารักชาติศาสนากษัตริย์แผ่นดินทุ่มเทเพื่อท้องถิ่นไม่โกงกินคือจุดหมา
ครับ
ย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็คงจะขอเรียนเชิญ
นี่คือเรา พวกเราชาวเขาพระงาม
ท่านประธานในพิธีคือ
จะก้าวนำช่วยกันสร้างความสดใส ประชาชนต้องมาก่อนคือหัวใจเราขอรับใช้ เพื่อเทศบาล
ครับก็ถือว่าเป็นเทศบาลแห่งแรกของอำเภอลำธเดชชัยของพวกเรา
นี่คือเรา
ครับลำดับต่อไปครับ
พวกเราชาวเขาพระงา
เทศบาลตำบลขุยครับ
ม ขอจดจำร่วมใจช่วยกันอาสา โดยนายกและทีมงานพร้อมนำพาตั้งใจ
ครับแห่งต่อไปครับเทศบาลตำบล
อาสา สร้างสิ่งดี เสียสละใจกายไม่มีไว้วัน
ครับ
จับมือกัน ก้าวเดินอย่างมีศักดิ์ศรี ด้วยวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์สามัคคีพร้อมทำสิ่งดี เพื่อแผ่นดิน
ครับ ครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยนะครับท่านก็ จะได้กราบหนึ่งครั้ง
เรารักชาติศาสนากษัตริย์แผ่นดินทุ่มเท
ครับหลังจากนั้น
แห่งองค์พระบาทสมเด็จ
เพื่อท้องถิ่นไม่โกงกินคือจุดหมา
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชเจ้า
ย นี่คือเราพวกเราชาวเขาพระงา
ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ม
อย่างหาที่สุดมิได้กรมพระยาดำรงราชานุภาพถวิล
จะก้าวนำช่วยกันสร้างความสดใส
จึงทรงตัดสินพระทัย
ประชาชนต้องมาก่อนคือหัวใจเราขอรับใช้
จัดตั้งสุขาภิบาลตำบลท่าฉลอมขึ้น เป็นสุขาภิบาลหัวเมืองนอกมณฑลกรุงเทพ
เพื่อเทศบาล
แห่งแรกของประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่า ทรงมีพระบรมราโชวาท ที่จะเปิดโอกาสแก่ประชาชนในท้องถิ่น ได้มีส่วนร่วมมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และสมเด็จ พระเจ้า
นี่คือเรา
บรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
พวกเราชาวเขาพระงา
ที่ได้ทรงวางรากฐานการพัฒนาท้องถิ่น
ขอจดจำ ร่วมใจช่วยกันอาสา
รูปแบบการปกครองตนเองให้มีความมั่นคงจวบจนปัจจุบัน
โดยนายก และทีมงานพร้อมนำพาตั้งใจ
พระมหากรุณาธิคุณ
อาสา
แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สร้างสิ่งดี
รัชกาลที่ห้า
เสียสละ
ได้ทรงโปรดเกล้าให้มีการจัดตั้งสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกสร้างความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์
ใจกายไม่มีไว้วัน จะ กัน ก้าวเดินอย่าง
และประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์
ครับเนื่องจากวันท้องถิ่นไทยของอำเภอลำพญชัยปีนี้นะครับให้ ขอเรียนเชิญท่านประธานได้พบปะพูดคุยกับทั้งห้าท้องถิ่นขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่คือเราพวกเราชาวเขาพระงา
ชนซึ่งเป็น
ขอจดจำร่วมใจช่วยกันอาสา
หัวใจหลักของการ พัฒนาการแก้ปัญหาต่างๆก็จะสำเร็จลุล่วง
โดยนายก และทีมงานพร้อมนำพาตั้งใจ
ดังคำขวัญ คำกล่าวของราชไทยที่ท่านอยู่
อาสา สร้างสิ่งดี
ท่านท่านคงทราบอยู่แล้ว นะครับนั่นก็คือ
เสียสละ
การบำบัดทุกข์ความสุขของประชาชน
ใจกายไม่มีไว้วัน
ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงก็ขอ
จับมือกัน ก้าวเดินอย่างมีศักดิ์ศรี
แสดงความยินดีกับทุกท้องถิ่นนะครับที่
ด้วยวิสัยทัศน์
วันนี้เป็นวันท้องถิ่นไทยและเราได้มาร่วมกันณวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่
ซื่อสัตย์สามัคคีพร้อมทำสิ่งดี เพื่อแผ่นดิ
มาร่วมงานรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายที่ให้การจัดงาน
น
ในวันท้องถิ่นไทยในวันนี้ของอำเภอลำเลียงชัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ขอให้ทุกท่าน
ครับท่านท้องถิ่นอำเภอ ขอให้แจ้งให้ท้องถิ่นทุกๆแห่งทราบด้วยนะครับ
รูปนะครับหนึ่งสองสาม